สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้กันบ้าง จะมีความคิดเห็น react ต่อทีเซอร์วิดีโอของน้องลิซ่าไปในทิศทางไหนกันบ้าง ตั้งตารอนับวันเวลากันได้เลยนะคะสำหรับเพลง Rockstar ที่น้องลิซ่าร่วมจับมือกับ อาร์ ซี เอ Records เตรียมมุ่งตีตลาดอเมริกาลาตินยุโรปอย่างเต็มที่นะคะ ทีนี้น้องลิซ่าได้มาลงทีเซอร์ สิบ วินาทีนี้นะคะ ก็นำเสนอความเป็นไทยถ่ายทำประเทศไทยเป็นหลัก นักแสดงไทยสถานที่ไทย แดนเซอร์ไทยนะคะ ตีแล้วน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ก็จับมือกับ อาร์ ซี เอ Records ค่ายดังอเมริกา ลิซ่าก็เลือกคนไทยเป็นหลักนะคะ เป็นส่วนใหญ่ คลิปนี้ก็มาดูความคิดเห็นชาวเน็ตเกาหลีใต้กันบ้าง จะมีความคิดเห็น React นะคะ กับความน้องลิซ่าอยู่นอกวงการ K-pop เกาหลีใต้ บางส่วนได้มีการแสดงความคิดเห็นผ่าน The Coolnet นะคะ ก็บอกว่า โอ้โห ตั้งตารอเลยค่ะลิซ่า สุดยอดมากเลยลิซ่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดูทีเซอร์ การเต้นของลิซ่าดูเหมือนว่ายากมากเลยนะ ว้าว ฉันได้กลิ่นเหมือนกับเพลงมันนี่ โอ้โห ลิซ่า ไลฟ์สไตล์ rockstar ดูเหมือนว่าเธอเต้นแข็งแกร่งจากค่าย อาร์ ซี เอ Records โอ้โห มันสุดยอดมากเลย ฉันคิดว่ามีบางอย่างต้องบ้าบอออกมาแน่ๆ ว้าว มันเจ๋งมากเลย คุณภาพมันบ้าไปแล้ว มันยากมากกว่าที่ทุกคนคิด ลิซ่า ป๊อปสตาร์ดังจริงๆ ลิซ่ามีไลฟ์สไตล์มันเจ๋งมากเลยลิซ่า ลิซ่า ป๊อปสตาร์ rockstar ลิซ่ามันเจ๋งมาก ว้าว สุดยอดมากเลย แต่ละอย่างเธอดูเท่มาก ลิซ่าจะปล่อยออกมาแล้วหรอ ว้าว เขาดูเหมือนกับป๊อปสตาร์ระดับนานาชาติเลยนะ โอ้โห มันจริง ลิซ่า ทีเซอร์ไม่ใช่เรื่องตลก ฉันกำลังรอคอย ลิซ่า โอ้โห สุดยอดมากเลยลิซ่า ฉันตื่นเต้นไม่ไหว มีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป ลิซ่าไทยทำประเทศไทย ว้าว มันดีมากเลย ฉันชอบแนวคิดแบบนี้ของลิซ่า จริงๆแล้วลิซ่าทำให้มันรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก ว้าว ลิซ่าแข็งแกร่งมากเลย และลิซ่ามีสีผิวที่สวยจริงๆ ฉันกำลังรอชมมิวสิกวิดีโออยู่นะ นี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนนะคะที่ชาวเน็ตเกาหลีใต้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน The Coolnet นะคะ หลังจากที่ปล่อยคลิปทีเซอร์วิดีโอออกมา ก่อนหน้านี้ก็มีโปสเตอร์นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นกันสนั่นหวั่นไหวนั่นเองละค่ะ อย่าพลาดชมนะคะ แฟนๆ วันศุกร์ เจ็ดโมงเช้านะคะ